นาจที่เรารู้เท่ารู้ทัน นี้คืออนิจจังความไม่เที่ยง อที่สองคือออทุวัง แปลว่าไม่ยั่งยืน อายุสังขารประมาณมีน้อย ไม่ทันถึงร้อยก็ต้องเป็นผี ชีวิตโดยธรรมชาติอย่างมากก็ไม่เกินร้อยปี ถึงแม้ว่าจะเกินไปว่างบ้างก็เป็นส่วนน้อย แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่เกินร้อยปี คุณพ่อชัชวาลวัฒนกูล ท่านก็อายุได้ถึง เจ็ดสิบเก้า ปี นับว่าคุณพ่อเป็นผู้มีสั่งสม มีบุญสั่งสมไว้ดี อที่สามคือออวัตสัง แปลว่าไม่เป็นอื่น หมายความว่าเมื่อเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้ว สถานีสุดท้ายปลายทางของชีวิตก็ไม่พ้นความตาย ความตายนอกจากเป็นสมบัติของชีวิตแล้ว ยังเป็นศาลฎีกาของชีวิตที่พิพากแล้วไม่มีใครอุทธรณ์ได้ เมื่อถึงคราวจะม้วยม้วยใครจะช่วยเราได้ ต่อให้เหาะกันขึ้นไปบนสวงสวรรค์ ก็จำต้องพรากจากวิมาน เพราะยมพบาลท่านไม่รับสินบน ถึงคราวตายแน่ยาแก้ไม่มี ตายแน่เราหนีไม่พ้น จะเป็นราชาหรือมหาโจร ต้องทิ้งกายสกลอยู่ยังเชิงตะกอน นี่คือสัจธรรมของชีวิตไม่มีทางเป็นอื่น อย่าว่าแต่เราท่านทั้งหลายซึ่งเป็นสามัญชนคนธรรมดา แม้แต่ผู้มีอำนาจวาสนา เมื่อถึงคราวที่จะสิ้นอะไรก็ยังไม่อยู่ พ่อก็ช่วยไม่ได้ ญาติพี่น้องก็ช่วยไม่ได้ ผู้ที่จะช่วยได้ก็เห็นจะมีแต่พระ ไม่ได้หมายความว่าพระจะช่วยไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตาย แต่ช่วยให้รู้เท่ารู้ทันความเป็นไปของชีวิต จะได้ตั้งสติและดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท เพราะอำนาจที่เราที่รู้เท่ารู้ทัน อที่สี่คือออนิมิอนิมิตตัง คำว่าอนิมิตแปลง่ายๆว่าสิ่งที่กำหนดไม่ได้ ทายไม่ออก และก็บอกไม่ถูก พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้ไว้ในอมิติอมิตธรรม บทว่า ชีวิตังพยาธิกาโรจะเตหะนิเขปนังคติ ปัญเจเตชีวโรกัสมิง อนิมิตานะนายเร แปลความว่า ชีวิตความเป็นอยู่หนึ่ง พยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยหนึ่ง กาลเวลาที่จะเจ็บหรือเวลาที่จะจากหนึ่ง เทหะนิเขปนะ สถานที่ที่จะเจ็บหรือสถานที่ที่จะจากหนึ่ง คติที่หมายภายหลังแต่สิ้นลมแล้วหนึ่ง ทั้งห้าอย่างนี้ อันบุคคลกำหนดไม่ได้ ทายไม่ออก และก็บอกไม่ถูก ท่านทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีใครเลยที่เกิดมาแล้ว จะกำหนดได้รู้ได้ ว่าเราจะอยู่เท่านี้วัน เท่านี้เดือน เท่านั้นปี ไม่มีใครรู้ บางท่านอยากอายุยืนเป็นหมื่นปี แต่ต้องมาอายุสั้นพลันตาย บางคนเบื่อหน่าย พยายามที่จะฆ่าตัวตายทุกวิถีทาง แต่ก็ไม่ได้ตามปรารถนา กับอายุมั่นขวัญยืนเป็นร้อยร้อยปีก็มี พยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เหมือนกัน จะเจ็บด้วยเรื่องอะไร จะป่วยด้วยโรคอะไรก็ไม่มีใครรู้ เวลาก็เช่นเดียวกัน เช้าสายบ่ายค่ำไม่มีใครรู้ สถานที่ก็เช่นเดียวกัน เราเรื่องเกิดไม่ได้ฉันใด ก็เลือกที่จะเจ็บที่จะตายไม่ได้ฉะนั้น บางท่านบางคนเกิดที่บ้าน แต่ไปตายที่โรงพยาบาล บางคนเกิดที่โรงพยาบาล กลับมาตายที่บ้าน บางท่านเกิดที่คฤหัสถ์แต่ไปตายที่กลางถนน บางคนเกิดเมืองไทยแต่ไปตายเมืองนอก บางท่านเกิดเมืองนอกแต่กลับมาตายเมืองไทย บางคนเกิดสูงตายต่ำ บางคนเกิดต่ำตายสูง บางคนเกิดบนบกแต่ไปตายในน้ำ บางอย่างอยู่ในน้ำแต่ขึ้นมาตายบนบก นี่ก็เพราะกำหนดไม่ได้ ทายไม่ออก บอกไม่ถูก ดูแต่กุ้งหอยปูปลาที่มันอยู่ในน้ำในทะเลตามธรรมชาติของสัตว์ มันก็คงคิดว่ามันจะต้องตายในน้ำเป็นแน่ แต่สุดท้ายก็มาตายในกระทะ ในหม้อข้าวหม้อแกงของคนเรา และสุดท้ายคติ แปลว่าที่หมายแต่สิ้นลมแล้ว จะไปสุคติไปทุคติตอนนั้นไม่รู้ แต่โบราณท่านบอกว่า ความตายเหมือนกับการย้ายบ้าน บ้านที่จะไปอยู่ใหม่ของคนเรานั้นมีอยู่สองบ้านเท่านั้น บ้านแรกเรียกว่าบ้านสุคติ บ้านที่สองชื่อว่าบ้านทุคติ บ้านสุคติมีความอยู่เป็นสุข บ้านทุคติมีแต่ความอยู่ร้อนนอนทุกข์ ผู้ที่จะไปบ้านสุคติต้องสร้างเหตุแห่งความดี หรือที่เรียกว่าบุญกุศล แต่ถ้าตรงกันข้ามก็ไม่ต้องไปกำหนด ต้องไปบ้านทุกขติอย่างแน่นอน ท่านทั้งหลายเรื่องบุญกุศล เราจะไปรอให้สิ้นลมแล้วไม่ได้ เราสามารถที่จะกำหนดทิศทางชีวิตของเราได้ ในขณะที่เรายังมีลมหายใจ ทำไมเรือจึงเดินทะเลไปสู่ท่ายังต่างประเทศได้ถูกต้อง ทำไมเครื่องบินจึงบินไปสู่ท่าอากาศยานยังคนละซีกโลกได้ ก็เพราะมีเข็มทิศ คนเราก็เหมือนกัน จะไปที่ไหนก็ต้องตั้งเข็มทิศชีวิตไว้ แล้วก็ดำเนินปฏิปทาไปตามนั้น จะไปให้สุขสบาย เราก็ตั้งเข็มทิศชีวิตด้วยการทำความดี แล้วอานุภาพความดีจะผลักดันหรือบันดาลเอง ท่านถึงบอกว่า อานุภาพความดีนั้นช่วยให้มองข้างหน้าก็มีหวัง มองข้างหลังก็มีสุข ความดีช่วยให้อิ่มใจในเบื้องหลัง ช่วยให้สมหวังในเบื้องหน้า ส่วนความชั่วช้าหรือบาปอกุศล นึกถึงคราใดก็เศร้าใจในเบื้องหลัง สิ้นหวังในเบื้องหน้า เรียกว่า มองข้างหน้าก็หมดหวัง มองข้างหลังก็หมดสุข ท่านทั้งหลายจะมองให้ชื่นใจหรือมองให้ช้ำใจ อยู่ในวิสัยที่ทุกคนกำหนดเอาเองได้ อที่ห้าคือออนัตตา แปลว่าไม่เป็นแก่นสารก็ได้ แปลว่าไม่เป็นไปตามอำนาจก็ได้ ที่ว่าไม่เป็นไปตามอำนาจ ก็เพราะไม่มีอะไรมั่นคง ไม่มีอะไรคงที่ บอกมันก็ไม่ฟัง ยั้งมันก็ไม่หยุด มันมีแต่ทรุดโทรม เลยบอกได้แต่ว่า โอ้สังขาร เป็นไปตามกรรมสิทธิ์ของห้าอ คืออนิจจังความไม่เที่ยง อทุวังความไม่ยั่งยืน อวสังความไม่เป็นอื่น อนิมิตังความไม่มีเครื่องหมาย อนัตตาความไม่เป็นไปตามอำนาจ เมื่อรู้ว่าชีวิตจะต้องเป็นไปตามนั้น ควรเจริญมรณสติกรรมฐาน คือการนึกถึงความตายเป็นอารมณ์อยู่เสมอ เมื่อเราเจอกับความตายแล้ว จะทำใจได้ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา เมื่อเรารู้ว่าชีวิตจะต้องเป็นไปตามที่ได้อธิบายมา ในฐานะที่เราท่านทั้งหลายเกิดมาชาติหนึ่ง ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา เชื่อว่าเราทุกคนทุกท่านมาดีแล้ว คนที่มาดีนั้นเพราะอะไร เพราะว่ามีบุญ และเมื่อมาดีเพราะมีบุญแล้ว ก็ควรที่จะอยู่ดีให้มีคุณ เมื่ออยู่ดีมีคุณแล้ว ก็จะบันดาลให้เราไปดีเพราะมีทุน อาตมาจึงกล่าวได้เต็มปากเต็มคำว่า มาดีเพราะมีบุญ อยู่ดีอย่างมีคุณ แล้วจะไปดีเพราะมีทุน คุณพ่อชัชวาลวัฒนกูล ท่านก็มีคุณสมบัติ ดังที่ได้สรุปมา คือท่านมาดีเพราะมีบุญ ด้วยอำนาจของบุพเพกตปุญญาตา ด้วยอำนาจบุญเก่ากุศลก่อน ที่เรียกว่าบุญนำพาวาสนานำส่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้คุณพ่อ ได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา เป็นอุบาสกดำรงมั่นในพระรัตนตรัย ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีการถวายทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ซึ่งมีพระพุทธพจน์ที่รับรองว่า จิเตอสังกิริเทสุขติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้ว สุขติเป็นอันหวังได้
ข้อที่ท่าน ได้ก็
เมื่อท่านมาดีเพราะมีบุญแล้ว
ภาวนา นะ
ท่านก็อยู่ดีอย่างมีทุน
ที่ไป
ทั้งเพิ่มพูนความดี
ท่านไม่เกี่ยวนะว่าประเด็น
และเพิ่มพูนทั้งคุณประโยชน์
รวมกันไง ไป เดี๋ยวที่
ทำให้คุณพ่อชัชวาลวัฒนกูล
ได้ถวายว่า ทำนองก่อน
เป็นผู้มีคุณ
รวมประโยชน์
เพราะอาศัยความเป็นผู้มีคุณธรรม บุคคลผู้เตรียมความพร้อม สร้างคุณประโยชน์และสร้างคุณความดี
ถ้าก็สวด
แม้ตายก็ไม่เหมือนตาย สมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสรับรองว่า
เดือนกี่นาทีสี่เดือน
รูปังชีรติมัจจานัง
ต้องเป็น มีเวลา
นามโคตังนชีรติ
ก็บอกไปบอกที่ท่าน
แปลว่า
ว่าเดี๋ยว
รูปกายสังขารเท่านั้นที่แตกดับย่อยยับไป
เดี๋ยว เดี๋ยว
แต่เกียรติยศชื่อเสียงหาแตกดับย่อยยับไปไม่
นาฬิกาไม่ตรง
เกียรติคุณจะปรากฏ
ที่จริงท่าน
เกียรติ ยศจะลือชา ก็ด้วยความดีที่ท่านออกบัญชาให้เป็นไป บัดนี้ คุณพ่อชัชวาลวัฒนกูล ได้อำลาพวกเราท่านทั้งหลายไปแล้ว อย่างชนิดไม่มีวันกลับ หลับชนิดที่ไม่มีวันตื่น เหลือแต่เราท่านทั้งหลายที่จะต้องติดตามท่านไปในไม่ช้า ในวันใดวันหนึ่ง วันนี้เราท่านทั้งหลายมาบำเพ็ญกุศลอุทิศไปหาคุณพ่อ ก็ควรที่จะเอาคุณพ่อเป็นครู เราผู้อยู่เป็นนักเรียน ว่าทำไมอย่างไรหนอ เมื่อถึงคราวที่พลัดพรากจากไป ลูกเต้าเหล่าหลาน บริวารญาติมิตร เขาจะรำพึงนึกถึงเราบ้าง ก็เอาชีวิตของคุณพ่อเป็นเนติ เป็นแบบอย่าง แล้วก็ดำเนินปฏิบัติตามแบบอย่างแนวทางของคุณพ่อ ก็จะทำให้ชีวิตมีสง่า มีราศี มีความหมาย ในฐานะ เป็นศูนย์แห่งความเคารพรัก ความบูชา และเป็นหลักแห่งความสามัคคี ของวงตระกูล และของลูกเล่าเหล่าหลานเหลนทั้งหลาย การทุ่มเทชีวิตของคุณพ่อ ทำหน้าที่เป็นประสบนิกรของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีของพระพุทธศาสนา เป็นภรรยาที่ดีของ เป็นสามีที่ดีของภรรยา และเป็นแม่ที่ดีของลูกๆเป็นต้น ของคุณพ่อชัชวาลวัฒนกูล เมื่อความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท คือสมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโกศแปดเหลี่ยม ฉัตรเบญจาตั้งประดับ พร้อมพระราชทานผ้าไตรและเพลิงพระราชทาน นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ หากแม้นว่าคุณพ่อชัชวาลวัฒนกูล รับทราบพระราชกุศลส่วนนี้ และในส่วนที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงโปรดประทานผ้าไตรและไม้จันทร์มาร่วมประกอบพิธี หากแม้นว่าคุณพ่อได้ทราบโดยวิถีญาณใดก็ตาม ย่อมจะรู้สึกปีติปราโมทย์โสมนัสเป็นล้นพ้น และอนุโมทนาในพระราชกุศล กุศล จนสำเร็จบุญที่เรียกว่าปัตตานุโมทนา ได้เสวยสุขสมบัติในสัมปรายภพตามมุ่งหมายตามเจตนาปรารภนั้น อิมินากตะบุญเยนะ ขออานุภาพพระราชกุศลทักษิณา ซึ่งสมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และคณะญาติทั้งหลายทรงได้บำเพ็ญให้ตั้งด้วยดีในพระสงฆ์ ที่ทรงพระราชอุทิศแด่คุณพ่อชัชวาลวัฒนกุลในครั้งนี้ จงเป็นผลสำฤทธิ์ผลิวิบากสมบัติในสัมปรายภพ สมดังเจตนาปรภจงทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนาในมรณสติกถา สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สา